ก้อนเบลเลอร์ด้วย
บ้านเมือง จะเจริญรุ่งเรือง
อย อิน
เสียงปรบมือสักครั้งครับ พอครับพอครับหนวกหูครับพอ
เอ้า
เยอะ
มึงนี่ เอาใจยากแท้
ตื่น
มา องค์ใน ลา แหล่งให้ คน โช
มันจะเป็นไปได้ยังไงวะเกิดมาจากรูกระบอกไม้ไผ่
นั่นน่ะสินี่ถ้ามันโกหกมันตายเลยนะขำล่าเนี่ย เราพูดภาษาคนไปไหนปู้ปู้ มันกินข้าวหรือมันกินขี้วะ โอ้โห ดูเอว
สม คุณรอเท้า
โอ้ยดูว่า
น้ำพระทัย
มีต้อยด้วย
นาหัวเจ้า เพียงแม่กาลง
ลักษณะคำล่า มึงหิวเหมือนหมากมึงอยากเหมือนข้าวเลยหรือ
มันเสพยาทันใจมากไปหรือเปล่า
โอ้โหสมัย
ปากริมฝีปากมันดำหมดเลย
โอ้ย อีเวทรงพระหมุนติ้ว
ยามพระทรง คชสาร
อันนี้
ดู
ไว้
โอ้
แนวรีบร้อน
อีแนวพิชมก
พระยิ่งหานยิ่งกล้า เกิ
เนาะ
นพยา เสียราช ความกลาง ศึก
เอาไว้ แม่งเอ้ยตกอกตกกระไดหมด
โอ้ย
พระบาทเจ้า
ใจหาย
ลาน โลกใครบ่ทา พ่อคุณ แม่ สวง
เฮ้ย
ลูก
เฮ้ย
กินยาฟ้ามาสู่ดินโซพีนเดือนดวง เหนือแผ่น ดินแดนสวงเหนือพวงหนุ่มได้ เราว่าน้องลงสา
เฮ้ย
ยอมเป็นทาสรับบำเรอนามคุณล่อเท้าเธอทรงสถิตณสวงใน
ลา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  ลาลาลา
แม่กาลงเจ้าหรือจะเท่าเข่งถึงแม่น้อยดึงน้ำมาไกล
อะไรอะไร
เมื่อทรง คดสาร
คชสารมอเตอร์ไซค์
พระอิงหาดยิ่งกล้า
ใช่ที่ไหนหรอ
ดังพยา เสียท่าผู้เป็น ใหญ่
ลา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 
ใช่เพียง ศึกรบสยบพระทรงชัย
ลา
แม้ ได้ ศึกรัก พยางยังใหญ่
เอา ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
นา นง ลงใจ ใคร อิง นับลานโลการวันบอกควรคูณดังพ่อคูณ แม่ สู
ในขณะนี้องค์พ่อขุนศรีสนาธิตครับพาสาวเจ้าคำล่ากลับเข้าไปพระราชฐานชั้นในเป็นราณีเทียบพระพี่ย้อนตัดภาพผมกับแม่เข้าคำแก้วอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชม
ฉันไปตลาดมาซื้อของมาฝากลูกสาวเยอะแยะเลยไม่รู้อ อยู่บ้านหรือเปล่า เดี๋ยวลองเรียกลูกสาวดูก่อนคำล่าเอ้ยคำล่า อ้าว เงียบเชียบไปหมด ไม่อยู่บ้านเลย
มา
โอ้โห ทั้งแมวทั้งงัวเลยเนี่ย นี่โอ้ยคำล่า ทำไมมันเงียบเชียบถึงขนาดนี้มีแต่เสียงสัตว์ในบ้านทั้งนั้นเลย อ้าวเสียงอะไร
พี่ชายอย่าไปขโมยสามชั้นแม่ครัวสิพี่
นี่
เอาอีกแล้ว
ผัดกะเพราหมูสามชั้นไม่ต้องเผ็ดมากนะ โอ้ยเสียงอะไรเนี่ยเสียงคนข้างบ้านกำลังทำกับข้าว เดี๋ยวลองถามดูก่อนลุงจ๋า
ว่ายังไงโอ้ย
โอ้ยสงสัยจะติดเมื่อกี้นี่มา ลุงยุทธใช่หรือเปล่าจ๊ะ
จ้าว่าไงจ้า
ลุงยุทธเห็นลูกสาวคำล่าฉันหรือเปล่าจ๊ะ
วันนี้พี่จะกระซิบบอกมาใกล้ๆได้ไหมล่ะ
ฮะ แหม เรียกพี่เลยเหรอพี่ยุทธ เรียกลุงสักหน่อยนี่ ทำไมเห็นลูกสาวฉันไหม
เห็น
เห็นไหม
เมื่อสักครู่นี้นั่งอยู่หน้าบ้าน มีคนถูกทำร้าย ลูกเองช่วยเหลือไว้
อ๋อ
ฉันแอบฟังแอบดูอยู่เขาไม่ใช่คนธรรมดานะ
เหรอ ยังไง
เขาเป็นเจ้า
เป็นเจ้า
ชื่อว่าพ่อขุนศรีตอนนี้คำล่า ได้ไปเป็นราชินีอยู่ภายในเมืองแล้ว
อย่างนั้นเหรอ โอ้โห ดีใจจริงๆเลยถ้าอย่างนั้นฉันฝากบ้านไว้ก่อนนะเดี๋ยวฉันจะเข้าไปหาลูกสาวฉันภายในเมืองฉันดีใจจริงๆเลย